สี่ลีขำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากหัวข้อทัปิกวันนี้ฝากเงิน40,000บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยเท่าเงินฝากประจํา1.82%ต่อปีจาาธนคารออมสินอันตราดอกเบีย้ยต้อนรับปีใหม่นะครับเดือนมก,กราคม68นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าส0,000บาทจะได้ดอกเบีย้ยเท่าไหร่ฝากกดไลค์กดซับคายคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญบัญชีเงินฝากเพื่อเรียกพิเศษ4เดือนนะครับให้อัตราดอกเบีย้ย1.55%เทียบเข้าเงินฝากประจำ1.82% 5ต่อปีนะครับเวลาการรับฝากวันที่2-31ถึงมกราคม2568เงินไขการถอนนะครับถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ4เดือนนะับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยเผื่อเรียกนะครับ ภาษีหักณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีหักณที่จ่ายนะครับรับไปเต็มๆเ,เลยส่วนนี้ที่บุคคลจะหักภาษีนอที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพกรการลงรับดอกเบี้ยนะครับเมื่อฝากครบสเดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากก็จะได้รับดอกเบีย้ยโดยจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝาก เข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งความประสงค์เอาไว้ในตอนเปิดบัญชีนะครับเพราะนั้นตอนเปิดบัญชีเขาจะให้แจ้งความประสงค์นะครับให้ผูกกับบัญชีออมทรัพย์นะครับซักบัญชีหนึ่งนะคุณก็สามารถแจ้งได้เลยเงินต้นและตาดอกเบี้ยจะโอนเข้าบัญชีนั้นนะครับตัวนี้เปิดบัญชีขั้นต่ำหน0 0 0หบาทนะครับ เงื่อนไขาการฝากนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำหน0 0งหบาทนะครับบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทนะครับและบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดนะครับรับไปเลย คำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากผือเลขพิเศษ4เดือนนะครับเงินต้น40 0 0 0บาทดอกเบีย้ย1.55%เทียบเท่าเงินฝากประจำา8 8 2ต่อปีนะครับจำนวนวันที่ฝาก4เดือน120วันดอกเบี้ย้รับ203บาท84สสตางค์นะครับ อัตราดอกเบีย้ยนะครับไม่ถูกหักภาษีจ่ายเฉพาะบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับก็รับดอกเบีย้ยไปเต็มเต็มเลยเงินต้น40,000บาทบวกดอกเบีย้ย203บาท8 4สตางค์เป็น4 2 0หบาท8 4สตางค์รับอัตราดอกเบีย้ยไปเลยนะครับก่อนจาัดก,การนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากจะมากันในทุกๆวันจะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดแคมเปญโดนๆมากันในทุกๆวันนะครับซึ่งในแคมเปญของ เงินฝากเผื lings, ่อเรียกพิเศษนะครับ4เดือนก็เรียกว่าเราจะมานะครับผัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับจำนวนเงินฝากกันนะหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งแสนสองแสนสามแสนห้าแสนเป็นต้นไปนะครับมาฝากกันเพราะนั้นติดตามรับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดซับคายด้วยก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับสาทางรอดป้องกันไม่ให้โดนลวงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับขั้นตอนที่1น,นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจากไลน์อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและ ควรนะครับหหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรน,นะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่แอ p Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ WiFi ทําธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรลลวงข้อมูลนะครับขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทําแบบนี้นะครับ1การสร้างความน่าเชื่อถือโดย แอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานลัดสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปับ๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบเนี้เกินจริงมากๆนะครับ3บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าคำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะหากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย1,2,1,3ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไฟเบอร์นะครับอาจเจอโรแมนต์แกมนะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทริปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จําเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะเรามาระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอกใจถูก,ถกจะถูกหลอกเนะี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีดได้2ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิชฉาชีพ a b c อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนะั้นไม่ใช่บัญชีมิชฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิชฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดข่วงหมดปัญหา ประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน1213นะครับโทรศั์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่น่าสิ่งที่ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆน,นะครับผ่านช n e l อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับ คำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ